ยังมีเพื่อนครูมาให้เปลี่ยนจาก Windows XP เป็น Windows 10 นะครับอยู่นะครับ ก็เปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าต้องใช้ Windows 10 ตัวที่เขาเรียกว่าปรับลด service ไปหลายอย่าง แต่มันก็ยังใช้ดีกว่า XP เมื่อเปลี่ยนแล้ว ต้องเรียนรู้กันนิดนึงนะครับ คือการเปิดการปิด shutdown เริ่มแรกเลยนะครับ เวลาเปิดก็ปกตินะครับ ก็เปิดที่ปุ่ม power ที่เครื่องนั่นนะครับ แต่เวลาจะเลิกเล่นเนี่ยจะ shutdown เนี่ย ปุ่ม Start เขาจะอยู่ตรงกลาง แต่ถ้าเป็น Windows 10 นะครับ ปุ่ม Start เนี่ย จะอยู่ทางด้านซ้าย ใช้เหมือนกันครับ คล้ายๆกัน ผมจะใช้ที่ Windows 11 นะครับ ถ้าจะปิดเครื่องก็คลิกที่ Start Windows 11 เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลย รูป power แบบนี้เลย Windows 10 ก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเราจะปิดเครื่องเราก็คลิกที่ปุ่ม power เนี่ย มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือก จะ restart เครื่องใหม่ก็ได้ หรือจะ shutdown ก็ได้ หรือจะ sleep ก็ได้ หรือจะ sign in option อะไรก็ได้ได้ทั้งนั้นนะครับ ถ้า shutdown เราก็คลิกตรงนี้เลย พอคลิกปั๊บเครื่องมันก็จะปิดนะครับ ปิดเครื่องได้ ถ้า restart ถ้าเราคลิกตรงนี้ restart เครื่องขึ้นมาใหม่ครับ สวัสดีครับ